สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอร์ดเกม Catlosseum กันนะครับผม โดยเป็นเกมที่ผมผลิตขึ้นเองนะครับ แล้วก็ออกแบบเองด้วย คอนเซ็ปต์ของเกมนะครับผม Catlosseum ศึกประชันพลังเหมียวหง่าว เราจะรับบทเป็นผู้บัญชาการเหมียวนะครับ ที่จะวางแผนการส่งเหล่าเหมียวเข้าประชันพลังใน Catlosseum แห่งเมืองแมว กลยุทธ์และการวางแผนเป็นปัจจัยสำคัญในการชนะศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้นะครับ การ์ดจะมีทั้งหมด 68 ใบเท่านั้นนะ เป็นเกมการ์ดนะครับ โดยที่แบ่งเป็นการ์ดเล่นนะ 60 ใบ แล้วก็ตัวของการ์ดวิธีการเล่นนะครับ คู่มือนะจะมีทั้งหมด 3 ใบนะครับ แล้วก็มีตัวของ Player Aid 5 ใบนะครับ เกมนี้เล่นได้ตั้งแต่ 3-5 คนนะ ใช้เวลาการเล่นแค่ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเค เรา set up ให้ดูเสร็จแล้ว เกม set up แค่นี้ครับ โดยวิธีการ set up ครับ นี่ฮะให้ดูฮะ ให้เราแจกการ์ดนะครับผม 15 12 หรือ 10 ใบนะครับสำหรับจำนวนผู้เล่น 3 4 หรือ 5 คน พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเล่น 3 คนก็แจกการ์ดคนละ 15 ใบ 4 คนก็ 12 ใบ และ 5 คน 10 ใบ ที่เหลือก็ไม่ได้ใช้แล้วกลับลงกล่องได้เลย จากนั้นก็หาผู้เล่นคนแรกตามแต่ตกลงกันนะครับผม โดยวิธีการเล่นเกมนี้ครับเขาเรียกว่าระบบ Trick Taking นะครับผม Trick Taking คืออะไรครับ มันจะมีคนหนึ่งครับที่เป็นผู้เล่นคนแรก ลงการ์ดอะไรก็ได้ลงไปครับ ใบนั้นนะครับผมมันจะเรียกว่า lead หรือว่าเป็นสีบังคับให้คนอื่นต้องเล่นตาม จากนั้นนะครับ คนอื่นก็จะได้ทำการเล่นนะครับ ตามเข็มนาฬิกาโดยนะครับ ถ้าเรามีเราต้องลง ถ้าไม่มีนะครับผม เราจะเลือกเล่นการ์ดใบใดก็ได้ สีใดก็ได้ และจะได้ใช้ความสามารถตามที่ระบุบนการ์ดด้วยนะครับผม ซึ่งตัวของการ์ดเนี่ยครับมันจะมีพลังอยู่ตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์9นะครับ ก็อ่านความสามารถได้ที่ Player Aid ได้เลยนะ แล้วก็จากนั้นนะครับ พอลงครบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตรวจสอบว่าใครครับผมที่เล่นการ์ดที่มีเลขสูงสุดที่มีสีเดียวกันกับผู้เล่นคนแรก ผู้เล่นคนนั้นก็จะถือว่าชนะเกมพูดง่ายๆคือถ้าคนแรกลงสีส้ม คนอื่นเป็นสีส้มนะครับ ใครเลขมากสุดชนะ ยกเว้นว่าการ์ดใบนั้นจะแสดงผลเป็นอย่างอื่นนั่นเอง อันนี้ก็คู่มือใบแรกนะครับ ใบที่2คู่มือก็จะอธิบายวิธีการเล่นต่ออีกใบหนึ่งคือตัวนี้ครับ นี่ จากนั้นคนชนะครับผมก็จะเอาการ์ดทุกใบที่ชนะเนี่ยมาวางไว้เป็นกองเก็บหน้าตัวเอง ยกเว้นว่าบางใบจะมีความสามารถอื่นๆนะ และผู้เล่นคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบถัดไป เราจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งเหลือการ์ดในมือ2ใบเกมก็จะจบครับ พอจบปุ๊บก็มาคิดคะแนนกัน วิธีการคิดคะแนนเกมนี้จะเจ๋งมากตรงนี้ครับ คือนำการ์ดในมือนะครับ มารวมกับกองเก็บของตัวเอง และจะเรียงตามสีก่อน มีการ์ดในกองเก็บตัวเองมีกี่ใบไม่รู้ เอาในมือมาลง2ใบที่เหลือครับ ปุ๊บ การ์ดสีที่มีจำนวนมากที่สุดจะออกจากเกมไป ถ้ามีมากกว่า1สีให้เลือก1สี จากนั้นก็นำการ์ดที่เหลือครับมาคิดคะแนนแต่ละสีครับ โดยคะแนนที่ได้จะเท่ากับผลรวมของคะแนนจำนวนการ์ดสีนั้นนะคูณด้วยเลขสูงสุดของสีนั้น หมายความว่าไง เช่น1 ที่3ใบนี้ เลขมากสุดคือ 9 9 3 27 เลขมากสุดคือ 8 8 2 16 เลขมากสุดคือ 7 7 2 14 ได้ 57 คะแนน ผู้เล่นที่มีคะแนนมากสุดจะชนะนะครับ หากเสมอใครมีการ์ดมากกว่าชนะ ถ้าเสมออีกก็ชนะร่วมกันไปเลยนะครับผม นี่ก็คือวิธีการเล่นครับ โอเค มาเรามาพร้อมแล้ว มาเริ่มเล่นดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เกมนี้อธิบายกฎแค่นี้แหละครับ ไม่เกิน 2 นาทีหรอก เรามาจัดการ์ดก่อนเนาะ ปึ๊บ Trick Taking นะครับ ก็จะเป็นระบบเกมที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะใส่ลมหายใจอะไรใหม่ๆเข้าไปในตัวเกมให้มันน่าสนใจขึ้นมานะครับ ส่วนเกมนี้ก็จะเป็นเรื่องของ skill นั่นเองนะครับ มาคราวนี้ผมเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับ ผมมีสีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 กระจายตัวดีมากครับ 6 สี อันนี้ผมชิมลางก่อน ผมจะเล่นเบอร์ 8 ครับ สีเหลืองครับปึ๊บ ลงเสร็จปุ๊บ ผู้เล่นคนอื่นก็จะเล่นตามใช่ไหม ผมก็จะให้บนซ้ายเล่นนะครับ คนนี้ก็จะมาดูฮะว่าจะเล่นอะไร คราวนี้เขามีสีเหลืองเขาต้องเล่นแค่สีเหลือง เท่านั้น ดูจากในมือคนนี้แล้วเขาบอกเขาดูแล้วว่าเฮ้ยเขาจะเล่นสีเหลืองเนี่ยเขาจะเล่นสีอะไรดี เขาอาจจะเก็บการ์ดบางใบเป็น skill เอาไว้เล่นทีหลังก็ได้นะครับ คนนี้เขาสีกระจายตัวไม่ค่อยดี นะแต่ว่าเขามีสีเหลืองอยู่4ใบ เขาอาจจะใช้ลูกเล่นของการเล่น8นะใช่ไหมเล่นตัวนี้ใช้ skill ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นจะเล่นปกติไปเขาจะทิ้งเบอร์2ไปครับ เขาจะไม่ใช้เบอร์2ฮะ เสร็จปุ๊บ คนนี้ครับ ดูซิมีสีเหลืองไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีสีเหลืองอยู่1ใบเท่านั้นอ่ะคราวนี้เขาไม่ต้องคิดฮะลงไปนี้เลย พอลงเสร็จปุ๊บคนที่มีเลขมากสุดชนะครับของลีคนนี้ก็จะคนนี้เป็นคนชนะก็จะได้เก็บ3ไปเนี่ยครับเข้ากองไป ปึ๊บ คนอื่นจะเห็นแล้วอันนี้เก็บสีเหลืองไว้เยอะ ยัดสีเหลืองไปมันจะกลายเป็นมากที่สุดเขาจะไม่ได้คะแนนครับ งั้นเขาต้องรีบเปลี่ยนสีฮะเขาจะเล่นสีอื่นก่อนนะเขาจะเล่นสีส้มก่อน ปั๊บเข้าไป สีส้มครับ ปึ๊บสีส้มเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูเฮ้ยคนนี้มีสีส้มไหม คนนี้ไม่มีสีส้มครับแสดงว่าไงฮะใช้ skill ได้แล้วนะงี้เขาจะเล่นอะไรดี อ่ะเอาแต้มก่อนเนี่ยเอาฟ้าครับตรงนี้ครับ พลังเบอร์1ได้ใช้ skill แล้วครับเบอร์1บอกว่า Blacksmith กลายเป็นมีสีเดียวกับผู้เล่นคนแรกนะครับผมกลายเป็นคนนี้จะมีสีเดียวกับผู้เล่นคนแรกนะครับและกลายเป็นเลข10ด้วยคนลงก่อนชนะด้วยครับ แสดงว่าตัวนี้โหดมากฮะ กลายเป็นเบอร์10และเป็นสีเดียวกับสีส้มด้วยซึ่งคนนี้เขามีอยู่2เลขครับ1กับ2ซึ่ง เขารู้สึกว่าแบบไม่มีประโยชน์อะไรใดๆตอนนี้เขาก็ทำการใช้เบอร์1ครับทิ้งไป เบอร์1ตัวนี้ไม่ได้ใช้ skill เพราะว่าสีเดียวกับ lead นะครับ เคสนี้ปุ๊บคนนี้จะเป็นคนชนะก็จัดการ สังหารไปครับเขาก็จะได้ของไปการ์ดไป เขาไป lead ปุ๊บเขาจะได้เล่นนำต่อครับตอนนี้เขานำต่อเขาต้องรีบคว้าโอกาสนะเขาเล่นเบอร์9ครับปึ้งสีฟ้าครับ นี่ผมเก็บไว้ไกลๆหน่อยนะจะได้มองไม่เห็นนะไว้ใต้นี้ ปึ๊บสีฟ้าเบอร์9คนนี้มีเบอร์สีฟ้าไหมไม่มีอ้าว คนนี้ไม่มีสีฟ้าครับ พอไม่มีสีฟ้าปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะใช้ skill ได้ครับผมใช้ skill เลยนี่ฮะเบอร์0เบอร์0ทำอะไรครับ ชนะถ้ามีเลข8หรือ9ในรอบนั้นครับผมคนลงก่อนชนะแสดงว่าอันนี้เขาสังหารโชเดะตายแน่นอน สังหารดิบสังหารหมู่ครับผมโรนินชนะ warrior ครับ คนนี้เขามีสีฟ้าต้องเล่นฮะเขาจะเล่นเบอร์ อะไรดีเบอร์โหเสียดายทุกใบเลยไม่อยากให้เบอร์คนนั้นไปเลยต้องให้เบอร์3ไปแล้วนะครับ เพราะว่าให้เบอร์7ไปก็ไม่ดีฮะอันนี้เขาชนะไปครับฟืบ ถือว่า winner ไป เสียบปุ๊บโอเคคนถัดไป คราวนี้เขาได้เริ่มก่อนแล้ว จังหวะมันจะพลิกเกมได้ครับถึงเราไม่มีการ์ดสีนั้นเราสามารถเป็น lead ได้โดยการใช้เลขพิเศษในการจัดการนะอันนี้เขาใช้เบอร์9ครับเขาจะชิงเอาเลขเยอะมาครับ เบอร์9สีชมพูนะ ผมมีเบอร์7กับเบอร์1ครับงั้นผมต้องทิ้งเบอร์1เอาเบอร์7ไปก็ได้ไม่เป็นไร ยอมก็ได้เบอร์1เก็บไว้ก่อนมันเป็นท่าไม่ตายอ้าวจังหวะมาอีกแล้วคนนี้ไม่มีสีนี้ครับดังนั้น คุณเชื่อฉันเหรอฉัน เชื่อคุณกลับครับผมเจอโรนินฟันกลับครับนี่ฮะ เขาก็ชนะได้ครับคนนี้ก็จะกลายเป็น lead ครับ เรียกว่าเบอร์9เปิดมานี่คือเบอร์0นี่คือรอเล็งเลยนะรอยิงเลยนะครับผม sniper ครับขอใช้เบอร์8ครับผมสีชมพูนะครับ กิลซากุระคนนี้บอกอ้าวเบอร์8แล้วฉันมีเบอร์9ฉันก็ต้องลงสิเบอร์9อันนี้คือเล่นแบบปกติทั่วไปได้ครับเพราะมันไม่มีของอันนี้อ้าวมีสีชมพูพอดีต้องลงฮะ พลาดเลยครับอุตส่าห์เก็บเบอร์0ไว้อย่างนี้ก็คนคนนี้ชนะครับกินหมูไปครับ งั้นแต่ละเกมเราต้องวางแผนให้ดีนะว่าเราจะเล่นใบไหนเพื่อชิงประโยชน์อะไรตอนนี้เราเห็นว่าทุกคนลงเลขเด่นมาเราเล่นเบอร์5ดีกว่าเผื่อเขามีชมพูอีกเขาจะได้จัดการได้ครับ อ้าววันนี้บอกไม่มีสีอะไรครับซากุระผมใช้เบอร์1เลยนี่แปลงร่างเป็นพลังเลข10อีกแล้วนะครับ คนนี้เป็นซากุระไหมคนนี้มีบังคับลงฮะเล่นเบอร์2ไปก่อนครับผมอันนี้ก็กินไปครับชนะ เจอเบอร์10นะครับพลัง10ไป blacksmith จัดการไม่ได้ครับ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างไม่สู้ดีฮะแต่ผมว่าผมจะชิงความได้เปรียบได้ผมจะเล่นสีเหลืองครับเบอร์7น่าจะชนะได้ครับ คนนี้มี1กับ6ครับก็ต้องเล่นฮะเล่นเบอร์6ไปก็ได้ เบอร์1ขอเก็บไว้ก่อนเผื่อได้พลิกเกมอ้าวคนนี้ไม่มี ใช้อะไรดีเนาะใช้อะไรดีเนาะไม่มีใบเด็ดด้วยอ่ะ เขาจะให้เบอร์ดีๆไปก็ไม่ได้อ่ะเขาเล่นเบอร์3ครับนี่ฮะ เบอร์3ทำอะไรครับผม เบอร์3พีซนะครับพีซบอกว่าถ้าคุณแพ้ในรอบนั้นนะครับนำการ์ดใบนี้เข้ากองเก็บคุณครับหมายความว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ให้ครับ เก็บเข้าไปและคนนี้ก็จะชนะ ก็คือหรือเราจะชนะแต่เราได้การ์ดแค่2ใบนั่นเองถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโหดอยู่นะครับโอเคตาคนนี้ ชนะก็จริงแต่ว่าไม่ได้ครับ ทำอะไรดีทำอะไรดีเฮ้ยนี่เบอร์สีฟ้าเบอร์7อีกรอบนึง โอเคคุณเล่นสีฟ้าผมต้องเล่นสีฟ้าใช่ไหมเอาเบอร์4ไปก่อนแล้วกันเบอร์อื่นผมเก็บไว้ก่อนเผื่อชนะคนนี้มีสีฟ้าไหม คนนี้ไม่มีสีฟ้าครับแต่เขาจะชิงความได้เปรียบด้วยการ์ดอะไรดี ไม่ค่อยมีการ์ดที่มันได้เปรียบเลยนั้นผมเขาจะเล่นเบอร์5ครับ ไม่อยากให้ใครชนะครับเบอร์5บอกว่า Senator ครับในรอบนี้ไม่มีใครได้การ์ดนะครับผมเอาออกจากเกมทุกใบไม่นับว่าเป็นการแพ้หรือชนะด้วยหมายความว่าแมตช์นี้ก็คือเหมือนเสมอฮะใบพวกนี้ก็คือทิ้งออกไปเลย และคนที่เล่นคนชนะก็ยังเป็นคนเดิมอยู่คือคนนี้อยู่ครับก็ยังได้เป็น lead ต่อ ถือว่าเป็น movement ที่โหดมากครับใบตะกี้ พอเขาเล่นใบนั้นไป เขาจะใช้ skill อีกไหมนะผมใช้เบอร์0ไปแล้วกันฮะ อยากรู้ว่าเราจะชนะไหมนะครับอ้าววันนี้บอกอ้าวชิวสิเบอร์5มีครับยังเหลือมีคนยังมีคนเหลืออยู่ฮะ คนนี้ก็ ไม่มีเบอร์5แล้วนะครับแต่ว่า เขาสามารถกวนคนอื่นได้ครับไม่อยากให้ใครได้การ์ดก็ได้ฮะใช้เบอร์6 copy ก็ได้อะผมใช้เบอร์6ดีกว่าป่วนคนอื่นเขาเล่นครับ skill เบอร์6บอกว่านะครับผม Necromancer เลือกใช้ความสามารถของการ์ดใบใดก็ได้ในรอบนี้ครับรอบนี้มี0มี5มี6 copy 0ไม่มีประโยชน์ copy 5ไม่มีใครได้การ์ดครับผมอดไปให้หมดครับงั้น leader ก็ยังเป็นคนเดิมครับเพราะถือว่ารอบนี้ไม่มีใครได้การ์ดอีกแล้วเรียกว่าเป็น movement ที่โหดมากครับคือลงไปแล้วเสียเปล่าหลายรอบเลย ทำไงดีอะเบอร์8แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วคิดว่าโลนินน่าจะหมดแล้ว อันนี้ต้องเล่นฮะเบอร์1เบอร์4อะเล่นเบอร์4ไปก่อนครับ ฟึบแล้วก็ อ้าวเสร็จโจคนนี้บอกยิ้มยิ้มเลย รอบนี้นะครับจังหวะดีฮะไม่มีใครใช้ skill เขาเป็นคนสุดท้ายด้วยเขากินหมูไปครับชนะโอเค ต่อไปครับอันนี้เหลือ5ใบในมือแล้วนะแปลว่าเหลือแค่3รอบเท่านั้นนะฮะ งั้นก็เล่นเบอร์8เลยดินะครับไม่โดนแน่นอน อ้าวคนนี้บอกฉันใช้โลนินนะครับเอาคืน ส่วนคนนี้ไม่มีสีนี้เหมือนกันฉันใช้อะไรดีใช้อะไรก็ไม่มีประโยชน์ครับดังนั้น เขาใช้ก๊อปปี้ดีกว่าครับเพราะเขาต้องเสียของแล้วสีฟ้าครับก๊อปปี้ครับเขาก๊อปปี้เบอร์8ครับก๊อปปี้อะไรก็ได้นะฮะ ก๊อปปี้เบอร์8เบอร์8บอกว่าสุ่มการ์ดกองเก็บของผู้เล่นอื่น1ใบออกจากเกมครับเขาจะถามว่ามีกี่ใบฮะคนนี้มี8ใบครับคนนี้ล่ะน่าจะเยอะกว่านะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้มี10ใบเนี่ยเขาใช้ท่าไม่ตายสุ่มออก1ใบครับ ออกไป1ใบใบนั้นคือเบอร์0ฮะโอ้ไม่ค่อยมีผลอะไรนะเอาแค่เบอร์0ออกไปนะครับ แต่อาจจะมีผลต่อการเป็นจำนวนมากที่สุดได้นะถ้าเคสอย่างนี้ปุ๊บคนนี้ก็จะเป็นคนชนะเพราะใช้ skill ได้ครับแต่เขาถือว่าเขาทำลายการ์ดเพื่อนได้1ใบ โอเคจบคนนี้ชนะครับก็จะเหลืออีกแค่2 turn สุดท้ายแล้ว เอาอะไรดีเล่นเบอร์5ไปนี้แล้วกันครับ จำได้ว่าไม่มีใครเหลือแล้วนะอ้าวไม่มีใครเหลือแล้วแต่ว่าเขามีเบอร์1เขาก็เล่นใบนี้ครับ skill ครับผม ให้เป็นพลัง10ครับ ส่วนคนนี้ไม่มีเหมือนกันเอ้ยมีนี่ว่าต้องลงนี่ฮะ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บคนนี้ก็จะเป็นคนชนะครับเพราะว่าพลัง10เลย โอเค จบแล้ว จะจบแล้วครับ เดือดเดือดนะเดือดเดือดตอนนี้นี่เหลือเบอร์7ต้องเล่นเบอร์7แล้วล่ะ เพราะว่าน่าจะมีโอกาสชนะมากที่สุดครับ คนนี้มีเบอร์2กับเบอร์3ก็ต้องบังคับเล่นสินะ เล่นเบอร์2ไปเดี๋ยวก่อน ต้องเล่นเบอร์2แหละ เบอร์3เก็บไว้เป็นคะแนนดีกว่า เบอร์5ครับ คนนี้ก็ชนะไปครับ แมตช์นี้จบแบบสบายๆครับผม บาง skill บางตัวก็ยังไม่ได้ใช้นะฉะนั้นแต่ละเกมเนี่ยอาจจะใช้ skill ได้ไม่เท่ากันทุกรอบก็ได้นะครับ โอเค จบเกมเสร็จปุ๊บเราก็จะเอา2ใบในมือครับ เอามาโปะเป็นคะแนนครับ ทุกคนก็จะมีคะแนนตามนี้ มาเรามาดูกันดีกว่าว่า ใครจะเป็นผู้ชนะเกมนะครับ เริ่มจากคนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มุมไกลสุด เขาดูสีก่อนครับ แยกสีนะ นี่3โอ้นี่เยอะ โอ้โห4สีครับ คนนี้ไม่ต้อง4สี สีที่มากสุดคืออันนี้4ใบกับ4ใบเท่ากัน โหเสียดายทั้งคู่เลยอะ ก็ไม่ต่างกันฮะเพราะมี9เหมือนกันทั้งคู่ก็เอาออกไปก็ได้สีหนึ่งครับ1เสีย1สีครับ เหลือ3สีฮะ คนคนนี้ก็จะมีทั้งหมด9คูณ4ครับ36คะแนน บวก3คะแนนคูณ1ได้3นะครับเป็น39แล้วก็บวกอีก18คะแนนนะครับผม39บวก18ได้57คะแนนนะครับผมคนแรกได้57คะแนน57นะคนนี้ คนที่2มาดูกันครับ คนนี้สะสมไปดีไหม โอ้สีค่อนข้างกระจายตัวเหมือนกันนะ สีกระจายตัวมีข้อดีที่ว่ามันไม่โดนรีมูฟเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็โหมี6สีเลยอะสุดยอดคนนี้เก็บครบ6สีเลยครับ อันนี้สีมากที่สุดแต่เขาคงต้องทิ้งอันนี้ฮะเพราะว่านี้มีเลข9ครับอันนี้มีเลข7แค่สูงสุดเท่านั้นก็จะเหลือแค่5สีครับคนนี้ถือว่าเก็บสีครบฮะ แต่ว่าแต่ละใบก็ไม่ค่อยได้คะแนนเยอะเท่าไหร่นะ โอเคครับคนนี้ก็จะมี9 4 36นะครับบวก6เป็น42 42คูณ2นะครับ1คูณ2ได้2นะครับ44 44บวก18เป็น62ใช่ไหม62บวก1 63คะแนนครับโอ้โห57 63สูสีมากๆครับมาดูผมดีกว่าผมจะชนะเกมไหมนะ อันนี้เขาหลากหลายสีเขาได้เยอะนะครับอันนี้มาดูผมดีกว่าผมจะได้กี่สีครับ ตอนผมเล่นผมก็จริงๆต้องเล่นนับจริงๆจังๆเลยนะถ้าเกิดว่าจะเอาแบบเดือดๆนะครับต้องคิดโอ้นี้เสียดายมากอันนี้5ใบครับต้องทิ้งไปครับ ปึ๊บผมน่าจะแพ้ฮะได้แค่4สีนะครับอันนี้3ครับ3 4 12ครับผม อันนี้8 2 16ครับ12บวก28 28บวก10นะครับผมเป็น38 38บวก6เป็น44คะแนนครับเลขสวยมากแต่แพ้ ที่1คือคนกลางครับผมได้ทั้งหมด60กว่าคะแนนนะ นี่คือภาพรวมของเกม Catlosseum นั่นเองนะครับถือว่าเป็นวิธีการคิดคะแนนแบบต้องวางแผนให้ดีแล้วก็กระชับให้ได้ว่าฉันจะเป็นคนได้เปรียบจริงๆหรือเปล่า ในศึกของ Trick Taking แห่งนี้นั่นเอง อันนี้ก็จบไปแล้วครับกับการ สอนวิธีการเล่นนะของตัว Catlosseum นะครับ คราวนี้ skill ที่ผมยังไม่ได้เล่นมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึง เกอิชาครับผม skill ก็คือสุ่มสลับการ์ดในมือคุณกับมือผู้เล่นอื่นหนึ่งใบ นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาใบที่เราแบบไม่อยากได้ในมือเนี่ยส่งให้เขาให้เขาส่งมาให้เราได้นะครับ เบอร์4ครับนินจารอบต่อไปคุณเป็นผู้เล่นคนแรกลงก่อนจะได้ เบอร์7สลับการ์ดในกองเก็บคุณ1ใบกับในมือคุณ1ใบนะครับ แล้วก็เบอร์9ไม่มีความสามารถนั่นเองนะก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้โหมดเสริมมันจะมีนิดหน่อยนะสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกัน เป็นโหมดเสริมเอาไว้สำหรับทำให้เกมมันมี replayability เพิ่มขึ้นนะเพราะเกมนี้ผมมองว่าเป็นเกมที่แบบ ชิลๆคือเกมเปิดตัว warming up สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมหนัก แล้วอยากหาเกมเบาๆ ใช้เวลาการเล่นแค่ 10-20 นาทีเอามาเล่นกันนะครับ มาดูวิธีการเล่นภาคเสริมกันดีกว่า ตัวเสริมไม่ใช่ภาคเสริมแต่ตัวเสริมครับ นี่ครับ สัตวิลาครับผม ตอนจบรอบให้สะสมคะแนนครับ ผู้เล่นที่ได้คะแนน 100 ก่อนชนะ ก็คือรอบนี้ยังไม่มีใครถึง100ก็ยังไม่ชนะเล่นต่อไป ถ้าเกิดมีผู้ชนะมากกว่า 1 คนให้ดูคะแนนมากกว่า จะเป็นผู้ชนะครับ ถ้าเสมออีกก็ชนะรวมกันไปเลยนะครับ อันที่ 2 เทศกาลทมิฬนะครับ ให้ผู้เล่นทุกคนยกเว้นผู้เล่นคนแรกนะของรอบนั้นน่ะให้เล่นแบบคว่ำพูดง่ายๆคือตะกี้เราเล่นแบบหงายหงายหงายใช่ไหมมันจะเปลี่ยนเป็นหงายคว่ำคว่ำครับ จากนั้นพอลงครบเสร็จปุ๊บก็ไล่เปิดหงายทีละใบตามเข็มนาฬิกาคือเปิดค่อยใช้ skill เปิดค่อยใช้ skill นะครับผมเป็นการวางแผนว่าเฮ้ยเขาจะเล่นอะไร ลูกเล่นอะไรมาทำให้ leader เนี่ยเล่นเล่นเล่นยากขึ้นแล้วก็คนที่เหลือเนี่ยจะมีโอกาสได้เปรียบเพิ่มขึ้นนั่นเอง สายลับเหมียวครับผมการ์ดในมือจะเปลี่ยนมาส่งที่กองเก็บของผู้เล่นคนทางซ้ายและขวาทีละใบแทน หมายความว่าตอนจบผมที่ผมเหลือ2ใบใช่ไหมครับปกติเราจะไว้กองเก็บตัวเอง จะส่งไปให้เพื่อนแทน นั้นถ้าวางแผนให้ดีเอาเลขน้อยๆเอาสีที่เขาคิดว่าน่าจะเยอะเก็บไว้ครับแล้วก็ส่งให้เขาไปให้เขาเป็นสีมากที่สุดแล้วเขาก็จะโดนทำลายไป นี่คือกลยุทธ์ครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Catlosseum ครับผม ศึกประชันพลังเหมียวหง่าวนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเกมเล่นชิวๆฮะสำหรับผมนะที่ผมตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้เกมนี้เป็นเกมที่เข้าถึงกับคนได้ทุกๆเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาการเล่นไม่นาน แต่ว่าเล่นซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่มีลูกเล่นหลากหลายของ skill ตัวละครนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะผมจะรีวิวอะไรนะติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ